ทางรักสะดวกโยธิน ไฮโซโนตเข้ากับครอบครัวแพทริเซียหวานใจได้ดีดีหวานและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่ของนางเอกชื่อดังแพทริเซียกุดกับไฮโซหนุ่มโนตวิเศษโดยจะเห็นได้ว่าพักหลังๆทั้งคู่มักจะหาเวลาว่างจูงมือกันไปทำกิจกรรมด้วยกันเสมอ เช่น เที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดออกกำลังกายหาของอร่อยๆทานกันที่สำคัญดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้นับวันก็ยิ่งแน่นแฟ้นมั่นคง เพราะทั้งคู่ต่างก็เข้ากับครอบครัวของอีกฝ่ายได้อย่างดี ฝั่งสาวแพทเองก็สนิทสนมกับว่าที่สะใภ้อย่างสาวชมพู่ขึ้นเรื่อยๆ หลานหลาอย่างสายฟ้าพายุ ก็ดูปลื้มอาแพทไม่น้อยส่วนฝั่งหนุ่มโน้ตนั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะคุณแม่ปิยนุชกุดคุณแม่สาวแพทโชว์ให้เห็นด้วยตัวเองเลยทีเดียวว่า ลูกรักใครแม่รักด้วยลงภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา ที่มีหนุ่มโน้ตร่วมเฟรมดินเนอร์เมคัสหรือล่าสุดให้ชมกันแบบชัดๆไปเลย พร้อมแคปชั่นว่า America's Dinner Last Night ซึ่งก็มีแฟนๆเข้าไปกดหัวใจกันรัวๆ